สวัสดีครับ วันนี้พวกผมก็มารีวิวเกม HON นะครับ พอดีว่าผมจะเลิกเล่นแล้วก็เลยอยากจะขายรหัสนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกให้ดูนะว่าผมมีอวตารตัวอะไรบ้าง ก็ มีประมาณ 36 ตัวครับที่ผมนับเมื่อกี้เนี่ย ฮะ เนี่ยครับ มีตัวนี้บลิดนะครับบลิด แล้วก็มีวอร์เดนนะครับ วอร์เดนมีร่างนี้เดี๋ยวแต่ว่าผมมี silver อยู่ 1,500 ก็เดี๋ยวซื้อกันเอาเองนะครับ มีไนท์ฮาวนะครับ ไนท์ฮาวจะมีร่างนี้นะครับ ร่างเสือ สวิตเบดจะมี2ร่างนะครับ ร่างญี่ปุ่นกับร่างอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยว เมดเบนจะมีร่างนี้นะครับ มูนจะมีร่างเซ็กซี่มูนกับร่างมูนปริ้นนะครับ ร่างนี้จะเท่มาก ดูเท่มากครับ แล้วมังกี้ผมจะมี2ร่างนะครับ ร่างเป็ดกับร่างสีฟ้านะครับ อย่าเข้าออกนะ มีโนแมสนะครับ โนแมสจะมี2ร่างครับ สเกลจะมีร่างนี้ร่างเดียวนะครับ อวตาร สลแวต จะมี2ร่างครับ วอลคอรี่ไม่มีครับ โทษที อารักน่าจะมีร่างหนึ่งนะครับ ร่างนี้ โคนอสผมจะมี3ร่างเลยครับ อ๋อ ร่างนี้ผมไม่มีครับ มีแค่นี้ ฟลินผมไม่มี อันนี้ที่ผมชอบสุด ฟอร์ซเคน ผมมี3ร่างครับ มีร่างนี้ด้วย ผมคิดว่าทุกคนน่าจะชอบร่างนี้นะครับ ดัมเพียครับ ผมมีร่างนี้ครับ สลิเทอร์ ผมมี2ร่างครับ เฟย์ผมมีร่างเดียวครับ เฟย์ ตัวนี้ผมก็ชอบนะ เจมินาย มีร่างเดียวครับ กิเน็ก มี3ร่างเลยนะ อ๋อ 2ร่าง 2ร่าง ผมซื้อตอนมัน มาใหม่ๆ อันนี้ก็มีร่างเดียวครับ บัตรฮันมีร่างฉลามร่างเดียวนะ อันนี้ผมก็ชอบครับมีร่างเดียว ร่างนี้เท่มาก อันนี้ก็มีร่างเดียวครับร่างอัศวินครับเท่ดี ซื้อตอนมาใหม่ๆอันนี้ผมมีสามร่างเลยนะครับเอ้ยสองร่างเลยครับร่างเขียว เท่มากร่างนี้ อันนี้ผมได้จากที่ ได้ของขวัญมา นี่ผมมีสามร่างเอ้ยสองร่างฮะ ซื้อเอา สามร่างเอามีร่างนี้ด้วยลืมไปซื้อวันก่อน ร่างนี้เท่
ตอนสุดท้ายบอกว่าน่าเชื่อได้
น่าเจอเลย อินผมไม่ค่อยเล่นนะเลยซื้อได้แค่บางตัวก็ตัวนี้ก็เก็บ silver ซื้อเอา ผมมีแค่ 2-3 ตัวครับอิน นี่นะครับ ร่างนี้ผมชอบมากเล่นทุกวันเลย คราวนี้มาดู strength นะครับ strength ผมมีอามาดอนนะครับอามาดอนจะมีร่างนี้ร่างสองหัว แล้วก็แพนด้าครับจะมีร่าง จิงโจ้นะครับ แล้วก็แม็กมัดจะมีร่างแมงป่องครับ ก็ช้างจะมีสองร่างนะครับ ร่างเดียวร่างเดียว
โคตรที่
ต้นไม้มีร่างนี้ครับ ร่างไฟ ดีไวเลอร์จะมีร่างหนึ่งสองร่างสับสองร่าง ร่างนี้ก็เท่นะครับ แล้วก็ กาเลตจะมีร่างซามูไรครับ <coughs> แล้วก็ นี่ครับ บอบีดร่างสุดท้าย มีตัวนี้ ร่างนี้เท่นะแต่ผมไม่มีตังค์ซื้อครับ มีแค่ร่างนี้ร่างนี้ก็เท่ โอเคครับผมมารีวิวแค่นี้ครับ ก็ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวมาติดต่อผมได้เดี๋ยวผมจะ ใส่ข้อมูลเข้าไปในคอมเมนต์อีกทีนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ